Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย
ยาสุโอะ
skin นั้นน่ารักมาก อยาก cos อะอยากมีผัว cos ชุดนี้น่ารักดี แต่ตรงตรงอกตรงตรงหน้าท้องเนี่ยไม่มี ต้องต้องเอาออก
ชอบมาก
ว้าวยาสุโอเมนของจริง
นี่แน่
เป็นไงล่ะ
ป่ามาอยู่ตรงเนี้ยโอเอลเนี่ยเนี่ยเนี่ยระวังตัวด้วยนะ พี่กำลังไป มันน่าจะรู้ มา skill สองไปยังโอเอล
skill สองไปแล้วแต่ไม่รู้มาอย่าง
มาแล้วพี่มาแล้ว ป่าอยู่ตรงนี้นะซาน่าระวัง
โอเคค่ะ
จินเหมือนจะไม่มีแฟลชปะ
มีมีอยู่มีอยู่
มีมีมียังไม่
มันใช้แค่ฮิว
รอให้อีเซจูนี่เข้า ถ้าเซจูนี่เข้าเข้าไปเลย
ตอนนี้มี
วิ่งเข้าไปเลย วิ่งเข้าไปเลย ให้เซจูนี่เข้าแกไปเลย สู้เลย สู้เลย สู้ได้ สู้ได้ สู้ไปเลย ไม่ต้องกลัว เซจูนี่มีไหม
มีมีหมดมีหมด
มีมีมี
จบ อะไรนักใหม่ ไม่กลัวค่ะ พี่เป๊ะอยู่แล้ว
รักหาย
มันไม่ได้ยากเลย
รักหาย
ไซรัสเนี่ย เคลียร์วาดด้วย เฮ้ย เอาสักที สักที อีเฮียนี่ เอาไหม เอาไหม สักทีไหม เอาไหม เอาไหม พูดเล่นไปเลยไปเลย เอาได้ตีเลย
อยู่
ธรรมดานะ
ตีเลย ตีเลย มันติดใบ สู้เลย สู้เลย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว สู้เลย สู้เลย ตีไปเลย ตีอีเฮียนี่ก็ได้ อะไรล่ะ คุยอะไรอีต๊ด คุยอะไรมึง ก็มาสิ
รักมาเกอร์มาก
ตัด อุ้ย
มองไม่เห็น
นี่จบ ไม่ได้ยากอะไรเลย เข้าไปตบมันเลย เหนือการคาดหมายกูมาก คือ โง่ปะ รักอยู่นี่ ขอก๊อปหน่อย
อุ้ยแล้วเดินโทแล้วเดินทนโทษมาเลยคือไม่กลัวใครเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว เอาไหมล่ะ
สปอร์ตเนี่ย
เลกาอาติเลกาอาติอยู่ทางนี้ทำไมล่ะ มาสิ อยู่ตรงนี้ โอเอล
กำลังไป
โดน
รักหาย
เป็นไงเป็นไง
รัก
พี่เป๊ะไหม พี่เป๊ะไหม
เป๊ะมาก
ยิงสวนไปยิงสวน
ตายค่ะอีสัตว์
นี่ยิงสวนยิงสวน
อ้าว คือ กูนึกว่ากูจะได้แล้ว
เออ skill หนึ่ง skill auto ได้ไงเออไปละ
ทำไมตาหน้าทำแบบนั้นล่ะ
ไปได้เลย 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 ขอบคุณมาก ไปได้เลย ไปได้เลย
อ๋อก็ของมันต้องกินต้องใช้ฉันก็อยากได้
คนที่
ข้างล่างระวัง เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่สวนสวนสวน
ไปหลังไป กำลังไป หนีได้
สิ้นเสียงคำว่าหนีได้ไหม
มาดิโดดมาสิ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
หวยเอ้ย
อะไรอะ เลิศ ได้มาโอเค ยังกล้าได้คิวแรกจากฉัน อันติมาตามเลยเอาเลยล่ะทำไมล่ะเขาเห็นนะคะมึงดูนิดนึงว่ากูมีวอร์ดนะ
วะ เราไม่โดน มันเลยกู
ตายแน่สู้ได้สู้ได้สู้ไปเลย
ยังอยู่
ตีไปเลยตีไปเลยฉันสโลได้
อุ้ย
ออกมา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 ก่อน ออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตายเมื่อกี้โดนเหมือนโดน skill อะไรไม่รู้
my god โอ้ my god มา
ไม่ต้องฮิวฉันก็ได้ฉันดูดเลือดจากตรงนี้ได้
ขอบคุณคุณนะ อุ้ยดัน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 ได้นะแต่จะพาดัน
นี่นี่ศึกเดมาเซียศึกเดมาเซียกับคนคุก
โอ้ย
อย่านะอีตุด
อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่น สาดมึงรู้ไหมว่ากูไปดูดเลือดค่ะ อีรักเดี๋ยวเจอกูไม่นานหรอกมึงอะ เลนก้าตายไปแล้วโอเอล
ไม่นั่งเกินรอ
นี่นี่นี่
ไปแน่
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่
นี่นี่นี่
นี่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 
ได้หลายควาย
รอด
อุ้ย
เอา
โอเปว่ะ
รีบกลับมาจะเอาลิฟ
ทำมากินหรอก
ตายค่ะอีสัตว์นรกเก่งนัก
นี่แน่
หายไปเลย
เป็นแหลมมาก
มึงคิดว่ามึงมีเพื่อนช่วยคนเดียวหรอกูก็มีเหมือนกันค่ะ
ดันกลางแล้วกันเอ้ยดันกลาง
ถ้าเลนก้ากดอันตีไม่ต้องกลัวกูปัก control ตรงนี้เลยอะกดปักแม่งเลยมาดิ
นี่ไงนี่นี่ ใกล้ๆนี่อยู่นี่
เดี๋ยวเราจะโถมบนกัน ถ้าอีเกวนมันอยู่ในใต้ป้อมฉันจะปล่อยลิฟต์ชนป้อมแล้วค่อยฆ่าเกวน
โอเคไม่อยู่ อยู่
ลุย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 
ความแตกแล้วนี่
คือ
มันมันเสียงขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้โอเคอยู่ หลบ
<laughs>
จะหลบไหม
ผลนะ
สี่คนไม่ตายก็ไม่รู้ว่าไงละ
จริง
ถ้ามันเอาเพลง
ลาก่อนนะ
เหี้ยนี่แน่
ได้ไหมโอเอลทำได้ไหม หนีหิว
อุ้ยตัวตันอ้า
สตาร์เคียวมีไปไม่รอดแล้วนะคะ
ก็ต้องมีชีวิตเองแล้วล่ะ
เพิ่งต้นเกมขอของก่อน
<laughs> เพียโบไงเลิศ
ตาเขียวมีมาก
สวยจูมารู้
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นนะอีเนี่ย โดนอันติตัวเองแล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
นี่กัดหลบเป็นไงล่ะ
เหี้ยแฟด
ตัด ฉันกำลังเกิดฉันเกิดแล้ว
อยากลงไปพันกว่า
แบบแบบไปปกโป๊กลดเลือดมันมันอยู่ในหลุมคนเดียวมันปกอยู่ในหลุมคนเดียวมันอยู่ในหลุมคนเดียว
เกือบสองพัน
แฟดแฟดแฟดล็อกไม่โดนสวยช่วยกันยิงช่วยกันช่วยกันยิงมาหรือยังโอเอล
ข้างหลัง
จัดการ
มาแล้วสวยมากสักตัว สวยมาก เลนกาอันติ
โอ้ย
ยังไงไอ้ควาย
เออสวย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 
วายไม่สวยแล้วเหรอ โอ้โหอีเวนคือเก็บไว้คือแรงมาก
เกวน ulti ไม่มัน ulti พอดีเลยตอนที่เรา fight กัน ถ้าเราไม่ถ้ามันไม่มี ulti อ่ะไม่มันไม่รอด เราทีมเราค่อนข้างซีซีหนาเราเปิดก่อนได้เราให้แอดเปิดให้ได้เจอใครแบบแหลมๆหน่อยอ่ะเปิดได้เลย
ประเด็นประเด็นเขาเขาจะเปิดไหมอ่ะ
เจอใครก็ฆ่าได้เซจูนงเซจูนี่อีนี่ก็ได้นะเนี่ย หาจังหวะยิงสุ่มยิงโดนก็เข้า รอรอรอก็ได้ หาจังหวะสุ่มยิง แค่นั้นแหละแค่นั้นเลยบอกแล้วคอมโบง่ายจะตาย
เล่นไม่มี
ระวังเลนก้านะเยโอ ผู้ฉันตีลิฟต์กันอยู่นะอาตคารพูดผิด
ลงไปช่วย
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะ
โซลกามีอันตีโยตีกันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันมาได้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวฉันไปช่วยเขาก่อน โอเคได้ละไม่ต้องไปละ
ตลกอ่ะอีดัก <laughs> มือลั่นเกินไป
โอเคเดี๋ยวเราดันล่างกับเซจูนี่ฝั่งซ้ายบนเซจูนี่ซ้ายบน
โอเค ยึดได้นะ มีทางเลือดอยู่
เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปกันบนให้ไป
แป๊บนึงเขาเย็ดกัน
เฮ้ย
อุ้ย เออเอาเอาไงล่ะเอออ่ะเอออ่ะเอออ่ะเออเออเลิศเลิศ
จะเป็นที่อะไรไม่สนใจโซลกากัน
ยังไงล่ะ เออยังไงวะนี่ยังไงล่ะเอออาอืมออ ไว้ระวังกันไกรตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
กดกด ระวังเลนก้าอันติไปข้างล่างนะ
ไว้ไว้ไฮเดรต
ว้ายโซล่า บ๊ายบาย
เดี๋ยวก็มาแล้ว มีบาเรียมีอะไรไหมไม่ได้แรงขนาดนั้นอย่าอยู่ใกล้พุ่ม อ่ะมันไม่กดสะท้อนอ่ะ โอเค
ล็อกโดนด้วย
โดนอีกขนาดมีมินเนี่ยนนะอีดอกมินเนี่ยนคือไม่รักเลย
อะไรบอกไม่มาค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก it's okay อีเกวนอยู่ไหนวะ เลนก้าอันติป้าเลนก้าอันติป้าเหมือนจ้าไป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 
ไม่ใช่ใช่แอนติมาโอ
เกวนอยู่ล่างเกวนอยู่กลางเกวนอยู่กลางกลางจะขึ้นบน เป็นข้างหลัง
เพื่อนอยู่นี่
รักโดนอันติพี่
กันมาหลัง
คนเป็นหลัง
โอ้ยอีดอกเอ้ย
โอ้ my god
ผีระเบิดเหรอ
นี่ รำคาญในวงเวนมะ
ปล่อยสกิลไม่ได้
ดัก
เอ่อ
เมื่อกี้เฟียมันหายไปโบกกับโบมันอะเมื่อกี้
ถ้าฉันมีซอนย่าจะได้อยู่นะ ถ้ามีอันติยิงเข้าในหลุมอ่ะมันมันตีแล้วใกล้ตายแล้วเนี่ย ยัง teleport มาเลยเยโอ้โหมันมาหมดเลยว่ะ
ช่วยด้วย
ติดละตรงนี้
โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนใคร
อ๋อ น้อย
ออกมาออกมาไม่ได้ละ เพราะว่าโมเดเสียเวลากับอีเกวนข้างบนอยู่แป๊บเอาตายปล่อยเลย ตรงนี้มีคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดักแน่
มันกำลังจะไปบาลอน
มันเอาบาลอนปะเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บ
กำลังมันกำลังไปกัน
โอ้เอาไปหาที่ดูดเลือดก่อน
กำลังไป ที่ไม่มีตินะ
เอาจินสิ
เลนก้า
ไม่ตาย
ดูดเอ็กซอนไง หนีหนีหนีอย่าพยายามช่วย
แรงละแรงระเบิดละ
เซจูนี่เล่นดีมากเมื่อกี้ลักแฟดเซจูนี่เอ็กซอร์
ไม่โดนอะไรวะทำไมอยู่ดีตายไปเลย
แกโดนเอ็กซอร์มันก็เลยไม่ตายเมื่อกี้ ฉลาดด้วยนะเอ็กซอร์ใส่แกแต่ชนฉัน
ลองดู
ไม่ต้องแอบมาจากมุมมืดเมื่อกี้มินเนี่ยไม่เห็นแกแกก่อนเยโอกำลังจะเข้าข้างหลังแนะนำให้ fight เลยโอต้องเข้าข้างหลังไปนู่นเลยลูกเออ แฟดเฟียอะไรก็ได้มีไหมไม่มีสไลด์อะ
ไม่มีหนูไม่มีแฟน
นี่ไงเยโอมาแล้วนะ
คือตัวนี้
เอาก็ได้ช่วยเยโอเลย
สวย
สวยมากสวยมากได้หมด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 เลยเซจูนี่มีแฟดปะเนี่ย
สวย
เลก้าข้างหลังเลก้าข้างหลังมี ulti มี heal ช่วยอะไรช่วยกันไหม
อย่าเข้าพุ่มนะ
ลงลงลง
อย่าเข้าคือ
ปล่อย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 ตายละ
เจจูนี่แบบเล่นยืนให้แบบเยอะมากๆข้อดีของ sup tank มีก็จริงแต่ไม่ได้กดเลย รักอยู่ข้างบนโอเคมี ulti ไหมยิงเข้ารักสิ
มี อันติละตรงนี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
หลัง
เออ
อุ้ยเลนก้ามาหาอู
ไม่มีรถบัส
เลนก้าไม่อยู่ไฟนะ
มาสี่
เลนก้าอยู่บ้าน
สวย
มันเป็นปัญหามากอีบง
เรือลักเรือลักเอลเดอร์เอาได้นะแต่ว่ามันมีลักมาหน่อยไหม แกตีได้นะเยโอ สัญญากูยังไม่มีเลยว่ะ คือสไลด์ไม่ทัน
ไม่มีบอดฟ้าให้ตีไปเช็คไปล่ะ
ไม่มีหมดเลย
อุ้ยมันไม่ได้เอามันไม่ได้เอาบอดมันไม่ได้เอาปะ
เลนก้าอันติเลนก้าอันติ หลบหลบหลบฉันมีสัญญาอยู่ มันจะเอาบ้านมันจะดันบ้านก่อนเว้ยมันจะดันบ้านก่อน นี่ไง
นี่ เกณฑ์จะเกณฑ์จะเข้าตรงนี้
ไม่มันจะตี
การบ้านให้
ไม่คือมานี่ค่ะ เซจูนี่เซจูนี่
กำลังไป สวยมากโอ้ยเดี๋ยว
ได้หนึ่ง ระวังเอเลนก้าเลนก้าเลนก้า
แต่มันเอาเอลเดอร์ไปแล้ว ยืนรอหลังอยู่
เราตรงนี้ กลับไปกันบ้านก่อนกลับไปกันบ้านก่อน
มันน่าจะแบบบอลลอน
นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัวต่อไป แล้วมินเนี่ยนฝั่งโน้นนะตีแรงมากอีพีกูแตกละ ยิงเข้าไปสิเออ รออย่างเดียว สามสิบนาทีละบ้านเผาละจะเล่นยากตรงนี้แหละ ผมมีคนอยู่ตรงนี้ เลนก้าอยู่นี่ เกวน teleport กวน teleport จินอยู่ไหน เข้าได้ไหมเนี่ยเอารักหน่อยนะ สวยมาก ฆ่าหนึ่งคน สวยมาก กลับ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 กันก็ได้สวยมากสวยมากโอ้ยไปแล้วนะมันไปยิงแล้วนะ จริงๆกลับมันก่อน สวยแล้วล่ะมันแฟนนี่ เก็บตัวสำคัญไปได้ตั้งสามตัวคุ้ม ต่อไปฉันกลัวเลนก้าจะจะ ulti มาตีป้อมอย่างเดียวไงเพราะมันสามสิบนาทีแล้ว
อาจจะโดดเข้าโอปะ
กำลังไปกลางกำลังไปกลางมันจะออแล้วมันจะออแล้ว เลนก้ามาแล้วเลนก้ามาแล้ว เลนก้าตาย
สวยมาก
ไว้
อีกแล้วรัก ulti อีสัตว์
เดี๋ยวมาละ แล้วจะเข้า
มันเข้ามาตีบ้านอย่างเดียวแล้วนะ
มันยืมมาให้รีกลับ
ไม่เป็นไรเยโอกำลังช่วยอยู่ได้ได้หนึ่งได้สองได้ต่อรัก ulti ไปแล้ว
โอ้ ยิบตีไอ้เหี้ย
มีใครไปบ้านมันได้บ้างปะไป teleport ลึกๆอ่าเยเยเยซาน่าเคลียร์บ้านแล้วก็ให้คนไปลึกๆไปปักหวาดให้เยซาน่า teleport เข้าไปช่วยบ้าน
เอาคือใครจะไปล่ะคาถาคือใครจะ
ก็ไปด้วยกันซีก็เหลือคนตั้งสี่คน ไปดันกลางก็ได้ไอแอคก็ดันล่างไปที่เหลือก็กันกลางดันกลางไป
โอ้มาโอ้มามากับพี่
แอดยิง ulti สุ่มๆเข้ากลางเลยให้โดนอีลักอะ
ตรงนี้
วิ่งไปเร็วสิบวิเลนก้าเกิดแล้วไหวต่อไหม วิ่งเข้าไปตีบ้านเลยไม่ต้องสนไม่ต้องสนทำได้ไหม มัน
มันอันตีแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปช่วยกันช่วยกัน
ตีเลยตีเลย
มันเกิดแล้ว
ได้ไหมโอ้ ได้ไหม
อีโอมันเล่นดีวะ
อุ้ยสวยสวยโอ้ อุ้ยโอ้
สวยว่ะ
รอรอรอมานี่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 แอดไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันคนก็ไม่ครบเหมือนกัน
อุ้ยทัน อีโอโถได้เยอะ
เลนก้าเกิดรอก่อนเลยเอาเลนก้ากับอะไรออกมาจากป้อมก่อนมันจะเอาอันนี้แน่ เลนก้าออกมาแล้ว
ว่ามันจะกลับมายังวะ
โอ้ยังยังยังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กำลัง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปนะ
มันไม่ไม่ถอยเลยเว้ย
อย่าเพิ่ง มานี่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 มันจะเอาบาลอน โอเคบ้านกันหมด
นี่ไง
รอรอเราบาลอนมานี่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 เรามี teleport กลับบ้านกันไหม
มันมี teleport อยู่
มีมีมี
นี่ไงมันทำมันตีไว้ละ
มันกำลังโอ้ยมัน
ฉลาด
ระวังนะระวังนะ ระวังระวังระวังมีคนออกมาออกมาออกมาเลยก้าตีไปตีบ้านออกมาออกมาออกมา
มันติดไทโอปะ
ใช่ฉันรอช่วยอยู่
ไม่ไม่เอาเอลเดอร์ปะเอลเดอร์
เข้าเอลเดอร์
มาแล้วฉันมี ulti ฉันมีมีคนตามได้ไหมฉันมี ulti ของอี อีเซจูนี่อยู่
ไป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 
ไป
มีวอร์ดไหมขอวอร์ดเหรอว่าไม่มีวอร์ดเลยเหรอ มาละ
มันได้ ฉันโดนเฟียไอโอพยายามจะกลับบ้านได้ไหมแป๊บนึงตีมันสู้มันทำได้ไหมทำได้ไหม กลับบ้านกันก่อนมี teleport โอเค พวกแกกรุ๊ปไหวไหม ขอกันคนนึงแล้วที่เหลือกรุ๊ปได้ไหมคิดว่ากันเกวนอยู่ไหม
หนูกันไม่อยู่คนเดียว
เนี่ยเกวนมันไม่มาหรอกไปเลย
งั้นโอ้ยแยกกัน ให้มันชนทุกป้อมเลย
มี ulti ไหมล่ะเกวนโอ้ไม่ได้เออเวกไม่มี
ปัก
ulti แอดมี ulti ก็จริงเนี่ยอยากเข้าไหมล่ะแต่มันเข้าไม่ได้ไงถ้าเวกเนี่ย
เออไม่มีอันติอะ
แกต้องแฟดเฟียถ้าจะเอาเยโอด้านล่างอยู่เอาเอาไงเอาไงสู้ได้มันอีกยี่สิบวิเกิดสู้เลยอย่าไปกลัวมันมันมีแค่สองคนเอง
ระวังนะ ไม่มีแฟด
สู้อย่าไปกลัว
วิอันติไปแล้วอันติไปแล้ว
ไปเข้าไปตีบ้านได้ไหมสิบวิสิบวิเข้าไปด้วยกันเลยโซลกามี skill อยู่ สู้มันอย่าไปกลัว เฟียเฟียเฟียสวยมากเฟียสวยเข้าไปตีป้อมตีป้อมอีแอดไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น
เกิด
สวยจบดีมากเลิศ
เย่ยอ
กูจะเยี่ยวเหนียวอีดอก
ทำดีมาก เลิศ